สวัสดีมิตรรักแฟนหมัดแฟนมวยที่เคารพทุกท่านนะครับ อยู่กับผมอย่างเช่นเคยสับศอกมวยไทย by โอโคราชนะครับ วันนี้ศึกมวยมันส์สนั่นเมืองที่เวทีมวยรังสิตทีมงานเพชรยินดีจัดไว้ 8 คู่นะครับ เราคัดมาให้เล่นเน้นๆช่วงละ 2 ตัว ปิดท้ายด้วยมวยเดี่ยว ก่อนอื่นฝากกดติดตามเพจนะครับ สับศอกมวยไทยช่อง YouTube ช่อง TikTok สับศอกมวยไทยด้วยนะครับ อัปเดตข่าวสารมวยไทยอยู่ที่นั่นนะฮะ ใครอยากเข้ากลุ่มสับศอกมวยไทย VIP กดไปที่สอบถามที่แอดมินได้เลย บอกว่าโอโคราชแนะนำมาข้อมูลรู้ก่อนใครแน่นอน วันนี้ครับมวยรักมวยชอบเราคัดมาให้เล่นเน้นๆช่วงละ 2 ตัวนะครับมวยรักมวยชอบตัวที่ 1 ครับผมชอบไปที่เจ้าสิงห์ทองน้อยกวยบางคอแหลมนะครับเกาเกมกระดูกการผ่านเบอร์มวยดีกว่า รอบที่แล้วนี่ เหี่ยวไปนิดเดียวไปยก 5 นะครับ มวยรักมวยชอบตัวที่ 2 ครับขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยครับสูงยาวเข่าดีหนุ่มสดแรงกว่า ผมมองหน้าความสดเนี่ยจะบดเก๋าได้นะครับ มวยรักมวยชอบตัวที่ 3 ครับ สิงห์ดำใต้เพชรบุรีครับ บูดุดันหัวจิตหัวใจดีกว่าแน่นอนนะครับมวยรักมวยชอบตัวที่ 4 ครับก้องพยัคฆ์พอหลักบุญ เก๋าเกมการผ่านเบอร์มวยดีกว่าแน่นอนนะครับ ปิดท้ายด้วยมวยเดียวนะครับ ผมชอบไปที่เจ้าสิงห์ทองน้อยครับ รอบที่แล้วนี่ตั้งหลักตั้งทรงไม่ดีนะครับ รอบนี้น่าจะแก้เกมมาได้นะครับ เก๋าเกมกว่ากระดูกการผ่านเบอร์มวยดีกว่าเฮงๆรวยๆทุกท่าน สวัสดีครับ